เริ่มครับ
ค่ะชื่อนชวรรณกุ้งนะคะ แล้วก็ ชอบมากค่ะเพราะคือข้อมูลมันต้องเยอะอยู่แล้วเพราะเพื่อที่จะป้องกันอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ให้เกิดขึ้นนะคะก็ดีใจทำให้กล้าที่จะต้องทำจะได้ทำ eBay เพราะจริงๆสมัครมาตั้งแต่ศูนย์หกไม่กล้าทำ นะคะ <laughs> ก็ก็ค่ะตอนนี้ก็ได้เลิกแล้วค่ะ แล้วก็วิทยากรก็คือให้ความรู้เยอะดีมากค่ะให้ทริปให้ trick แล้วก็ทิปต่างๆ ที่เราคิดว่าทำให้เรามั่นใจขึ้นอีกเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับผม
โอเคขอลา
ครับอ้าวเชิญต่อครับอ้าวท่านพี่มาห้องนี้ อ่าใครครับพี่พี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ครับเนื้อไหมอ่ะ ฮะ
ไปไปละค่ะ
ครับไปเลยต่อ มาถึงต่อเลยครับ
มาถึง
ชื่ออ่ามือชื่ออะไร
มนรัตน์ค่ะเอนะคะ มาเรียนที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะสุดยอดค่ะ คุณเบนเก่งมากค่ะคิดว่าจะทำให้สำเร็จเหมือนกัน
อ่าได้เลยครับขอบคุณมากครับอ่าท่านพี่ทางนี้ก่อนเดี๋ยวคุณติดไปว่ากัน
เพชรรัตน์นะคะมาเรียน Benzio แล้วก็จะเป็นผู้ขายหน้าใหม่ที่จะรับรองได้ยอดเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ล้านเหรียญด้วย
ล้านเหรียญ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่าเอ้าน้องก่อนไหม เดี๋ยวน้องเมย์นี่หายหายหายตัวไปเลย
ค่ะ คือชื่อเมนุสมนนะคะ ก็เพิ่งมาทำ eBay ก็คิดว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ จะได้เปิดโอกาสในตอนที่เรียนจบจะได้ทำธุรกิจบน eBay ได้
นะครับ
ดีมากค่ะวิทยากรดีมาก
ขอบคุณมากเลยครับครับผม อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อหน่องนะคะ ก็ได้ความรู้มากมายนะคะ ตรงนี้ก็คืออาจจะไปต่อต่อยอดธุรกิจ แล้วก็อาจจะหารายได้เสริมตัวเองได้ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ชื่อปรันพรนะคะ ชื่อจวงค่ะ รู้สึกว่าคอร์สนี้มีประโยชน์มาก และทำให้เรามีความมั่นใจ แล้วทำให้เราไม่เสียเปรียบคนอื่นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่าทันที
ครับบวรชีรักษ์นะครับเออรู้สึกดีมากกับหลักสูตรนี้ครับทำให้ผมเห็นอนาคตในเรื่องของการทำ eBay นะครับ แล้วก็ขอบคุณวิทยากรนะที่เปิดเผยข้อมูลความลับทุกอย่างครับ
ขอบคุณมากครับผมอ่าพี่กติมาก่อนกัน
ผมกิตติพระประเสริฐครับเป็นข้าราชการเกษียณ ก็ อยากมาเรียนรู้ การทำระบบการค้า ก็ ดีมากฮะมาก็ประทับใจ แต่ว่าตามอาจารย์ไม่ค่อยทันนะครับ
เร็วเกินไปใช่ไหมเนี่ย
คงจะต้อง ศึกษาอีกเยอะนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับอ่า โอเค
ก็ชื่อพอพงศ์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับความรู้ที่ได้รับมาอาจารย์ให้ความรู้โดยที่โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของนักเรียนเป็นที่ตั้ง แล้วก็อาจารย์ทำให้มีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราก็สามารถประสบความสำเร็จบนเส้นทางของ eBay ได้ครับขอบคุณครับ
ครับอ่า
ครับผมสรายุทธไทยประเสริฐนะครับ ในคอร์สอบรมสองวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมไปเยอะมาก แล้วก็นำไปเป็นความรู้ที่นำไปใช้ได้จริงนะครับวิทยากรอธิบายให้รายละเอียดได้ดีมากครับขอบคุณครับ
มากครับผมอ่าอ่า
ผมเกียรติศักดิ์เศรษฐวงศ์กุลนะ <coughs> วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากนะที่ว่าได้มาที่ Benzio แล้วก็ได้พบอาจารย์รัตนชัยให้ความรู้อย่างดีเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอ่า
ครับก็อาจารย์พลทิพย์ทองนะครับ
อ่า
ก็สองสามวันที่มาเรียนก็ได้อะไรเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้ก็มีศึกษามาเองบ้างแล้ว แต่จากที่ได้มาเรียนก็รู้สึกว่าได้อะไรกลับไปเยอะมาก อาจารย์ก็สอนดีครับกันเองครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับอ่าส่งท้ายครับ
ชื่อประนัยครับ คือในช่วงสองวันที่มาเรียนนี้ทำให้ผมรู้ลึกของ eBay มากยิ่งขึ้นทำให้มีความมั่นใจในการที่จะเข้าไปทำการซื้อหรือทำการขายใน eBay ได้ดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก